นะฮะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าแต้ม Brave Point ของเรามันเต็มไปนะครับ มันก็เลยได้ดาวเพิ่มมาหนึ่งดาวจาก part ที่แล้วนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Realm of Valor นะฮะหรือ ROV นั่นเองเป็นเกมแอปในโทรศัพท์มือถือพูดที่อะไรของกูวะเนี่ยโอ้จบละโอเค เราจะมาโซโล่เดี่ยวกันนะครับผมในแมตช์โหมดจัดอันดับนะฮะ ก็เหลืออีกแค่ดาวเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะ ขึ้น rank นะขึ้นไปโกล ขึ้นไปโกอะไรวะ กูก็ลืมเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับโกเท่าไหร่ไม่รู้ ต้อง replay กลับไปดูนะครับผม อ่ะโอเค นะครับสำหรับเกมนี้นะครับฮีโร่ที่เราจะเล่นก็จะเป็นตัวอะไรดีล่ะ <laughs> ส่วนมากผมเล่นแต่ตัวนี้ผมเล่นวีล่ามากี่เกมแล้วกูเล่นติดต่อกันมา สองสาม เกมยกเว้นไอ้พญาช้างไทยอ่ะไอ้พญาช้างไทยนั่นมันเป็นโหมดไม่จัดอันดับนะครับมันมีคนชวนผมไปเล่น ซึ่งเกมนี้ก็มาในโหมดจัดอันดับอีกนะครับผมซึ่งเราจะมาเก็บ rank ให้ได้ไปแพลตินัมกันนะฮะ ทีมเราต้องการ tank oh my god <laughs> นั่นไม่ใช่แทงอะได้แทงมาแล้วคนหนึ่งนะครับนั่นแหละนั่นไม่ใช่แทงหรือไง บ้าเอ้ย ตอนนี้ได้แทงมาแล้วครับผมเอาละท่านผู้ชม จัดไป กูเล่นอะไรดี มันไม่มี mage อะผมว่านี่แหละ ตัวนี้แหละเหมาะเหมาะที่สุดแล้วมันมี mage ตัวหนึ่งมันต้องมี mage มันต้องมีตัวแบบว่าตัวเวท นะฮะซึ่งแม่งกูเล่นแต่ตัวนี้วะเนอะเออก็ก็ก็โอเคครับผมโอ้ rank ทองกันหมดเลยเกมเมื่อกี้ยังเจอ rank Platinum อยู่เลยนะครับสำหรับเกมนี้นี่มีแต่ rank ทอง rank Gold นะฮะโอเค นะครับท่านผู้ชมก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะง่ายเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าเกมนี้มีแต่คนแบบว่าเอา perk blink มาใช่ perk ปะเขาเรียกว่า skill นะฮะ skill blink ส่วนของเรานี่จะเป็น skill ตีนแตกสับตีนแตกนะฮะก็แล้วแต่คนก็จะแตกต่าง skill กันไป นะฮะไอ้นี่นี่เอา skill last shot มานะฮะเมื่อฮีโร่ศัตรูเลเวลน้อยอ่าเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะสามารถ last shot ได้เลย มีฮิวมีไอ้นี่มันจะทำให้ตีเร็วนะ แม่ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะกดดันนะครับ ไอ้นี่มันชื่อเหมือนไอ้ช้างไทยพญาช้างไทยเลยนะมีรูปหัวใจกูจำชื่อแม่งจำชื่อแม่งไม่ได้หรอกแต่จำได้มันมีหัวใจหน้ากับหัวใจหลัง นะครับผมโอเคก็เพื่อการเสียเวลานะครับไปลุยกันเลย กูจะแลกแย่งเลนล่างเว้ยนี่ไวระยำกูมากับไวระยำมึงรู้ยังฮะระยำไว โอเค ใครอยู่กลางผมว่าป่าคนนึงแน่เลยไอ้นี่เข้าป่าหรือเปล่าไม่เข้านะฮะ มันต้องเข้ากลางแหละเพราะไม่มีคนกลาง ต้องกลางแล่ๆอ๋อฮะ
มีใครมาเล่นคนเดียวบ้าง ผมหาเพื่อนเล่นอยู่
เฮ้ย กูกูกู
เก็บยศเก็บยศ
กูเล่นคนเดียว กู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  กูโหดบอกไปเลยกูโหด กูกูกูโหด S
โอเคเดี๋ยวผม add เพื่อนไป
ง่ายได้เลย add มากูไม่เล่นกับมึงหรอกไอ้สัตว์ <laughs> กูโซโล่อยู่ไอ้บ้า เดี๋ยวต้องดูฝีมือก่อนถ้านายเล่นดีเกมหน้าฉันจะเล่นกับนายนะไอ้บ้าเอ้ย เอาละ เราจะสร้างมิตรภาพหรือว่าจะสร้างศัตรูนะครับ <coughs> เอาละ เคเค เฮ้ยทำไมรู้สึกแหลกๆนิดนึงนะแต่ไม่ไม่เท่าไหร่ก็โอเคก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละเพราะมันถึงระดับสองไม่ได้หรอกถ้าแหลกอย่างเงี้ย มา come on ย่า นี่ไง นี่ไง นี่ไงมันเป็นซะอย่างนี้ มันเป็นซะอย่างนั้นมันเป็นซะอย่างนี้แล้วมันก็เป็นซะอย่างนั้น โชว์ความโหดให้เพื่อนได้เห็นนะครับผม first blood ไปแล้วครับผมทีมเรา first blood ไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้โอ้โหเลนบนจัดก่อนเลย นะฮะ ไม่ธรรมดาจริงๆช่างโหดร้ายเยี่ยงสัตว์ป่า ทำไมเจ้าทำแบบนี้ สวนดิทำไมมันไม่สวนวะไม่ได้ฝ่ายตัวนี้ใจไม่ถึงเลยกูอยู่กันแค่สองคนกูรอจะ ย่ำยีมึงอยู่นะตอนนี้กูสองคนนี้พร้อมที่จะกระทืบรุมกระทืบมึงนะเข้าใจไหมเพื่อน เราพร้อมที่จะรุมกระทืบนายอยู่ที่ว่านายจะอนุญาตให้พวกเรากระทืบหรือเปล่าที่เรามายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันกำลังนั่งขออนุญาตอยู่ว่า จะให้กระทืบได้หรือไม่ นี่ไงซัดก่อนเลยมา อืมไม่พร้อมก็กลับบ้านไปนะ โอเค เลือดผมไม่ลดเลยอ่ะผมไปแทงป้อมดีไหมแทงป้อมสักสองดอก มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าแทงป้อมสองดอกมันก็โอเคอ่ะจะได้กดฮิวได้ด้วยจะได้คุ้มนะการใช้ไอ้นี่บางทีเราก็ต้องรอให้มันคุ้มๆก่อนแล้วค่อยใช้ บางทีแบบเลือดเต็มอยู่อย่างเงี้ยใช้ไปทำหำอะไร เฮ้ยมึงไม่มาตีบ้านวะไวระยำไอสัตว์ โอ้อย่างงี้กูไม่แอดเพื่อนมึงละมึงไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานวะ กูว่านะ ไม่ไม่ช่วยกันตีป้อมอ่ะ น่าเป็นไรของนายอ่ะ นายบ้าไปแล้วหรือ นี่นายบ้าไปแล้วโอ้อติก็ไม่โดนอีกโอ้ พอเลยหมดโควต้าสำหรับมึงละกูบอกเลย มึงหมดโควต้าแล้วไอ้ไวระยำนั่นไงเขาพาตีนมาอื้อเลย มึงเห็นตีนหรือเปล่า เขาพร้อมที่จะกระทืบเรานะนายรู้ไหมนี่กูตันเลย เอ้ยตันไม่ติดด้วยเชี่ย แม่งไอ้ช้างแม่งโดนสตันไม่เป็นไรเว้ย โดนสตันตัวมันก็ไม่ตัด เพราะว่ามันมี skill พิเศษของมันอะที่ทำให้มันหลุดจาก stun ได้เอ้ยโกงนะ โกง มันทำให้ลดจากสถานะผิดปกติอะ โหนี่ไง skill จะเข้าน้อยมากเวลามันโดดมาใหม่ๆนะมันคือ เฮ้ยเชี่ยไอเชี่ยช้าง
Ally has been defeated.
ถอยมาเพื่อนเราจะ stun ให้นายอยู่ใจเย็นดิโอ้โหเรา stun ไม่ได้อะ
Defeated.
เวนเอ้ยโอ้โห ulti ulti โหลดแค่สองวิอะโหดร้ายมากทำไมโลกโชคชะตาต้องทำกับเราอย่างนี้เอสตัวแทงเราว่าไงตัวแทงตัวแทงโอ้เขากระโดดข้ามไปซะงั้นว่าไปแล้วเขากระโดดข้ามไปเฉยเลยโอ้โหแล้วแบบมันเอาป้อมกูแล้วกูยอดเฉยๆชื่อ Facebook แน่นอนนะฮะมีใครบ้างเนี่ยมีโฟนมีแอดแม็กมีไวละยำมีเอ่อไอเยนซ่าชื่อแต่ละคนเฟิร์สกูอะไรอู้ชื่อแต่ละคนมันจะฮานะผมว่ามีแต่ชื่อฮาฮานะบางทีผมอ่านดีๆมันก็ฮาเอาละจัดไปโอ้ได้ป้อมแล้วเว้ย
Ally has been defeated.
ได้ป้อมแล้วเว้ยเย้เอยเอย
Tower.
ยังไงเฮ้ยเราต้องถอยแล้วแหละเราจะมาอยู่ตรงนี้กันไม่ได้นะบ้าให้ตายเถอะ
Your tower has been destroyed.
แบบนี้มันเลวร้ายสุดๆเลยป้อมกลางเราโดนแน่คลิปดันกลางอยู่ต้องเคลียร์เคลียร์แล้วลงไปบนต่อด่วนเลยเวนนะไอเชี่ยคลิปตีป้อมบนไม่ได้ไม่ได้ทำให้มันรู้หน่อยว่าไม่ได้ใครอนุญาตฮะ
Team has
ตีป้อมบนกูโอ้โหนัวกันแล้วตรงกลาง
Ally has been defeated.
ว้าวนัวกันขนาดนี้เลยเหรอกูเปิดวิ่งเร็ววิ่งไปหาอะไรมา
Enemy has been defeated.
มาถ้ามึงจะนัวกันขนาดนี้มาเจอกูได้
Double tap.
เจอกูได้ทุกที่ทุกเวลาโดดใส่เข้าถึงนี่โอ้โหจะโหดไปไหนกูโอ้โหป้อมตีแรงมาก
Defeated.
เลือดกูไม่ใช่เหลือน้อยๆนะเลือดกูเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีกูดอกเดียวตายได้ไงอะสั่งสมความเจ็บปวดหรือว่าโดนเอฟเฟกต์ของไอ้นี่หรือเปล่าลดลดเกาะอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะโดนตีทีเดียวตายผมว่ามันเกินไปบางที
Tower has been destroyed.
เราควรที่จะทำได้ดิกูแจกไปสองตัวแล้วทีมเขาจะว่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นได้สะทุนมากกู
Defeated. An ally has been defeated.
<coughs> ไม่เป็นไร เด็บบ้านก่อนแป๊บ
Enemy double tap.
กูต้องเด็บบ้านเว้ยเวนเอ้ย
An ally has been defeated.
อะไรของมึง โอ้โหโหดสัตว์รัสเซียมันรอ skill โหลดเสร็จแล้วโดดใส่กูอีกรอบแน่เลยกูว่านะรอให้มันโดดใส่เราก่อนเดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เชี่ยไม่ stun ไม่ออกโอ้โหถ้า stun ออกเมื่อกี้มันตายมันจะเป็นฝ่ายตายแทนเราเพราะเราจะปล่อย ulti แล้วก็หนีได้ จะสวนกลับแต่กลับโดนมันทำวะรู้ทั้งรู้นะแต่ว่าเราไม่แข็งพอ อะไรของกูเพิ่งแค่นี้เหรอเนี่ย อู้นึกว่ามีอันนี้ตั้งนานแล้วแสดงว่าฟาร์มช้าจริงไม่ไม่ใช่ฟาร์มเนี่ยเงินช้า มีเงินอยู่ สองพันหกร้อย โอ้ทีมเขา สามพันแปดร้อย เงินกู สองพันหกร้อย หนักอยู่นะอย่างเงี้ย เราต้อง ตั้งใจให้มากกว่านี้ ระวังให้มากกว่านี้ครับเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้แล้วแบบนี้มัน ต้องได้คิวบ้างว่ะช่วยเขาคิวอย่างเดียวเลยแต่เราไม่ได้คิว แบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ ไม่ถูกต้องแล้ว โอเค ป้อมร่างนี้ไถไปซะลึกเลยนะโอ้โห เดี๋ยวเราจัดการคลิปร่างสักชุดหนึ่งแล้วก็ไปบวกกลางแล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ยมันบวกกันไวเกิน รอกูด้วย กูอยากร่วมแจม รอกูด้วยเซรอด้วยเซ ไอ้เชี่ยอือหือโอ้โหตายตายเหรอเนี่ย มาตายชัดๆอ่ะ โอ้โห ช่วยอะไรไม่ได้เลย ตัวแท้งกูทำไมมันเฮ้ออย่างนั้นวะน่ะ ตัวแท้งกูน่าจะแท้งจัดนั้นเนี่ยตายไปสี่ตัวคิวศูนย์ตายสี่เหมือนกูเลย หนักหนักหนักจริงเกมนี้หนักจริงนะครับก็ได้เห็นกันแล้วนะว่ามันสู้ยากเกมนี้น่าจะนานเอาจริงๆเพราะเรา รู้สึกทีมเราไม่ยอม มันมาถึงระดับโกอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยมันนะแบบ สูสีแล้วมันจะมัน บอกเลยว่าเวลาตีกันเราแม่งชนะชัวร์เรามากันห้าคนอะ เมื่อกี้คงจะขาดเราไปคนนึงอะอืม ทีมขาดเราไม่ได้อะ ขาดเราเหมือนขาดตัว damage ไปตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆตัวหนึ่ง โอ้ my god อือหือกูปล่อย skill ไปตอนที่เขาตายแล้วเนี่ยนะ ไม่น่าเลย ช้ากว่าเพื่อนได้ไงวะกู เดินไม่ทันเขาเมื่อกี้ มาเด้อโอ้โหไม่ถึง อีกนิดเดียวแต่มันไม่ถึง ทำไมไม่ใส่มันก่อนนะไอ้ช้างเข้ามาใกล้ขนาดนี้ โดนกูนี่โอ้โหไม่ตายแสดงว่าของไม่มีจริงๆ กูของน้อยขนาดนี้เลยเหรอ ปิ้วเอ้ยไม่ตายได้ไงวะ เออ ไอ้เชย เฮ้ยพญาช้างไทยมันเอาเรื่องวะ โอ้โห skill ไม่เข้าเลยอ่ะคือต้องมีของมากกว่านี้จริงๆไม่งั้น skill เราไม่เข้า ไม่เข้าใครได้เลย ไม่ใช่ว่ามีของมากกว่านี้หรอกแต่ทีมมันของมากกว่ามันมีของกันกันมากกว่า มันมีของกันมีของอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็เลย skill มันไม่ค่อยเข้านะฮะ เห็นไหมต่างจากเกมเมื่อกี้ลิบลับเลยว่าไหม เราได้เห็นเลยถึงความแตกต่างเกมนี้ เฮ้ยเชี่ยอะไรโอ้ buff ไม่ออกเลยเฮียมึงลุกโอ้โหโง่ชิบหาย โอ้โห จะได้ buff กันทุกคนอยู่แล้ว เสือกมาแย่งกูโอ้อย่างนี้มานากูจะเอาจากที่ไหนไปสู้เนี่ย โอ้มันก็เกินไปคนเราไม่น่าหิวเงินขนาดนี้หรอกโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์เลย อือหืออือหือไล่กันขนาดนี้ แย่ๆ มีแต่ buff แดงโอ้โห buff ยักษ์ฟ้ามันอดอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะมันก็เป็นจุดพลิกเกมไปจุดหนึ่งแล้วกันเอาละ
ถอยดิ
ถอยดิทีมบอกให้ถอยก็ถอยสิครับอ้าว ยังไง แต่ใจมันสู้อ่ะใจมันไม่ถอยอ่ะใจมันไปแล้วอ่ะ อืม
Enemy onslaught.
เฮ้ยได้คิวแล้วตัวแรกโอ้โหตัวแรกเช็ดแค่กูได้คิวตัวแรกโอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โห ทำไมกูดีใจขนาดนี้เนี่ย เหมือนว่าจะเหมือนเรากำลังจะลุกขึ้นได้เลยนะเหมือนเราล้มนอนคานกิ้งมานานแต่ตอนนี้เราเริ่มที่จะลุกขึ้นได้แล้ว ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห skill กูไม่เหลืออะไรเลย หมดสิ้นปัญญาของชาวนาบ้านนอก ลอนเล่เข้ามายังจะไล่กูอีกเหรอ มันเกินไปเปล่าเป็นไฟ มึงเกินไปจริงๆอ่ะกูบอกเลยว่ามึงเกินไปมึงออกจะเกินไปหน่อยนึง เอาแล้ว skill ไปแชร์ใส่คลิปได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร กลับบ้านไม่หิวกัน
เมียกูมาช่วยแม่งแม่งวิ่งหนีกู
โอ้เลือดกูแค่นี้มึงจะให้กูสู้เหรอ โอ้โห คือมึงจะให้กูไปตายกับมึงเหรอว่างั้น <coughs> เขาอยู่กันสามสี่ตัวนะจ๊ะ
มึงอย่าเพิ่งออนดิรวมกันก่อนดิตัวเลททั้งนั้นเลย
รวมกลุ่มกัน เย็ด มึงพูดถึงตัวเลดแล้วเนี่ยแล้วกูอ่ะกูไม่ใช่ตัวเลดอยู่ตัวเดียวในทีมนะเนี่ย แม่งไม่พูดถึงกูบ้างเลยมึงไม่เห็นกูในสายตาเหรอวะ โอ้โห อ๋อฮะ อู้ นี่คือการยิงธนูฝากฝัง ความเจ็บปวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาหน้าให้ตายเถอะ
ถอยมาก่อนป้อมจะแตกแล้ว
นายทำได้นายทำได้ฉันรู้นายทำได้นั่นกูตายไปกับมึงเลยเฮีย เฮ้ยแทนที่จะคิวได้สองแต่เขาซัดกูก่อนไง ยังไงยังไงยังไงระวังนะ ระวังโดนหมอผี เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ ไอตัวธนูเราแม่งเอาเรื่องว่ะ เออ ดี ป้อมแตกครับผมนะฮะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาป้อมแตก ปกติ ป้อมร่างเราแตกไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะป้อมร่างเขาเนี่ย ถึงป้อมในเลยนะ โอ้เชิด มาว่ะทีมกูมาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะครับผม เอาละ ตอนนี้มีศึกอยู่ตรงกลางนะตอนนี้กำลังลุมกระทืบเขาอยู่เขาอยู่คนเดียวเขาวิ่งตีนแตกไปแล้วนะครับตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวิ่งกลับบ้านถึงป้อมแล้วก็ยืนหยัด ยืนหยัดรอทีม พวกเราก็กำลังไปเสริมนะฮะ เอายังไงต่อเอายังไงต่อสตันหมดแล้วใส่ skill รัวๆเข้าไปไม่โดนไม่เจ็บไม่คัน
ถอยมาก่อนเถอะ
แทงบอกถอยหรืออะไรใครบอกถอย แต่เราดันไม่ถอยครับทีมบอกถอยแต่เราดันไม่ถอย นี่คือมันอะไรกัน
On my way.
เอายิงยิงป้อมแล้วเว้ย ยิงป้อมเลยยิงป้อมเลยเออเฮ้ยทีเด็ดทีเด็ดเฮ้ยนายทำได้นี่หว่า แต่ไอเนี่ยที่โคตรถึกเลยไอตัวที่บิงบิงได้เนี่ยมันถึกจริงนะ ดูสถานการณ์ไปก่อนรอ cooldown skill เสร็จหมดแล้วไปต่อ กูจะสาด skill ใส่มึงสักตัวหนึ่งมึงต้องโดนกูเน้นๆโดดใส่กูหรือเปล่าโดดใส่ใครไม่ได้โดดใส่กูนะครับผม เพราะฉะนั้นเรารัว skill ใส่มันเลยโอ้โหไม่เข้า ไม่เข้าเพราะมันเพิ่งโดดมานะไอตัวเนี้ย ไอ Butterfly อะไรเนี่ย โอ้ shit โอ้โหโดน Butterfly โดดสับอ่ะ ตายไปแล้วไม่ใช่หรอมันเกิดนะครับ Butterfly มันเกิด มันเกิดมาสับกูเลยอ่ะ กูเป็นตัว skill อยู่หลังนะเนี่ย มันโดดใส่ตัวเลือดน้อยได้อ่ะไอ้ Butterfly อ่ะ
ถอยเลยถอยเลย
ยังไงตาย
An ally has been defeated.
นี่เอากันคนละตัว
เลือดมันลด ทุกตัวเลือดลดเท่ากันเลย
ที่นั่นมันสดไปตัวแท้งอะ
บอกให้ถอยแต่แรกละโอ้ถอยแต่แรก นักปืนเราว่าไงนักปืน ทำไมไม่ยิงคลิปเขาก่อนอ่ะไม่งั้นเขาก็ยืนยิงป้อมเราได้ดิ ไอ้บ้า ให้ตายเถอะวะ ปังปังปัง เอาไงดีตอนนี้มันเลวร้ายสุดๆเลยนะผมคิดว่าผมกากมากรอบนี้ถึง assist จะมีขนาดถึงแปดก็ตามแต่ว่า คือมันตายเยอะไปอ่ะ ไม่สมควรที่จะตายเยอะขนาดนี้แล้วคนเรา เล่นเกมเกมหนึ่ง ตายหกนี่อย่าแจ้งอย่าแจ้งเจตนาแจกแล้วกันไอ้เหี้ย <laughs> กูตายเยอะนะแจ้งกูเจตนาแจกทำไงเนี่ย มันมีปุ่มรายงานนะแจ้งเจตนาแจกอะไรอย่างนี้นะครับ
อย่าเพิ่งออดิ
เอาไม่ให้กูออีกอ่ะ เขาห้ามทีมอแล้วเขาแบนละแบนทีมละ เกิดการแบนกันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ห้ามอนี่ไงโอ้ย ไอเชี่ยมีโล่แข็งขึ้นมาได้ไงวะ ตอนท้ายช่วงหนึ่งอะ มีช่วงหนึ่งที่โล่มันแข็งขึ้นมา บ้าเอ้ย Butterfly Butterfly motherfucker ดักตรงนี้จะได้คิวมันไหมเนี่ย วาร์ปกลับแล้วมั้งผมว่า
Destroyed a tower.
ไอเชี่ย Butterfly แม่งวาร์ป ไอเชี่ยป้อมร่าง เอาว่ะป้อมร่างแตกว่ะ โอ้โหไวมากอือหือไวมากแตกไวมาก นะครับผมก็ นี่กะจะเล่นป้อมในเราเลยนะเนี่ย โอ้
On my way.
<coughs> พลาดเลย วาร์ปช้าเกินไป อืม ที่มันไม่มีไอ้ปืนกับไอ้ อะไร น่าจะถอยนะเพราะเขากลับกันแล้ว โอเค ตอนนี้อันดับแรกของต้องทันก่อนเนี่ยเพราะตอนนี้เงินน้อยมากเงินผมนี่แปดพันสอง ไฟเขานี่หมื่นเป็นหมื่นเลย เงินเขาเยอะจริง โอ้โหคลิปใหญ่แล้ววะ จะสู้ยังไงเนี่ย คลิปใหญ่มาแล้วเว้ย เว้ยนะ ทีมเราเพิ่งตายไปนะเนี่ยเลือดเหลือ เหลืออีกสามสิบวินาทีถึงจะเกิด ชิบหายแล้ว ดูยากขึ้นทุกวัน ปัง เฮ้ยยักษ์แดงยักษ์แดง คิวยักษ์แดงก่อน ลองมาทดสอบว่าโอ้โห โดนล่าแล้วกู โอ้โหมันแม่งมาดันล่างเฉยเลยบัตเตอร์ไฟ ทำงี้ได้ไงวะ
ถอยถอย
ไอสัตว์มึงจะสู้เหรอ ฮะ
ยี่นี่เขาติดสดนะเว้ย
โอ้โหโอ้โหกูตายกูตายกูตาย เขาล่อกูแล้ว เฮ้ยพากูกลับด้วยดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วกู โอ้โห แม่งเลือดแค่นี้กล้ายิงกูได้ไงวะไม่กลัว skill กูปุ้งเดียวตายบ้างเหรอ เห็นว่ากูใช้ skill หมดอ๋อมีเกิดนี่เอง โอ้ยนักปืนทีมเราแม่งได้มากอะ โอ้โห เกมนี้กูอนาถจริงๆ เฮ้ย ได้ว่ะ นี่มีกูคนเดียวใช่ไหมที่แจกในทีมเนี่ยโอ้โหกูตายเจ็ดตัวไอ้เหี้ยแม่งตายเท่ากันหมด แม่งตายคนละแปดคนละเจ็ดคนละหกเลยนี่หว่าทีมกูแต่กูคิวไม่ได้เลยอะ assist ก็ไม่ใช่จะเยอะนะ สงสัยตายก่อนเพื่อนนะอืม บ้า โดนไถไปแล้วบาแหลกล่างเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกันบ้านเองมึงดันไปเลย
อืมอย่าพูดคำนั้นสิ <coughs> ถ้าจะดันก็มาดันด้วยกันดีกว่ามั้งดันล่างเลยผมว่า น่าจะดีกว่า เฮ้ยของตันแล้วนี่หว่า ของใกล้ตันแล้วนี่หว่าใช่ไหม มาถึงสมุดได้นี่ มาถึงสมุดได้นี่ของใกล้ตันแล้วนะ เฮ้ย มาขนาดนี้ได้ไงอ่ะ ฮะเอ้าไอเชี่ยของใกล้ตันแล้วนี่หว่า ไอเชี่ยบอกเลยว่าสบายอย่างเงี้ย ของใกล้ตันแบบนี้ผมผมเล่นสบายเลยบอกให้คอยดู โอ้โห มันเลยแหละ โอเคยังไงบวกกันว่าบวกกันเป้า บวกกันเป้ามาดิมาดิช้างก็ช้างเหอะ อ๋อ หมดครับผม กลางต่อยังไงเอาบ้านเลยเปล่ายังไงล่ะ ยังไงอ่ะเอาดิเอ้ได้อู เอ้ยไอ้กู
มึงป้อมให้กูดิ
แทงป้อมเฮียอะไรบ้าเปล่า ดันมาดันคลิปมาก่อนอีกนิดเดียวเองไม่ไปดันสักคน อ่ะเอาป้อมมัน แป๊บเดียวก็แตกแล้วเนี่ยป้อมเนี้ยเออชนะละไอ้เหี้ย เออดีเฮ้ยทีมกูแม่งดีว่ะแม่งได้ทีมพาชนะว่ะ นะกูแม่งถ่วงชิบหายเลย เอาจริงๆนะถ่วงมากอ่ะ เหี้ยตายไปแบบ สมควรแล้วได้ เอ็ม วี พี นะฮะ โอ้โห ดาวขึ้นว่ะนี่กูมาเกาะเขาขึ้นนะเนี่ยชนะติดต่อกันสองครั้งนะครับผม แหมผมจะลงไปโกหนึ่งแล้วนี่ว่ามุ่งสู่โกหนึ่ง part ต่อไปมีชื่อว่ามุ่งสู่โกหนึ่งนะครับผม โอเค นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ stream หรือว่าอัดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็การ stream ครั้งใหม่ๆของเราด้วยจะได้ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนละซิลเกจุกูบ๊ายบายลาก่อน